ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับ ทางช่อง YouTube รถขุดนำเข้าบางนาแทรคเตอร์ทุกท่านนะครับ วันนี้จัดให้ตามคำขอนะครับสำหรับ FC ของเรานะครับ บอกว่าให้รีวิวเจ้า ZX 120-3 นะครับ ตัวนี้มาใหม่สดๆร้อนๆครับก็บ่ฮ้อนมาได้พี่น้องแต่ว่าแดดนี่แดดฮ้อนครับ <laughs> แต่ว่ารถดีเริ่มจะบ่ฮ้อนครับ เพราะว่าคันนี้เรามาได้ประมาณอาทิตย์ หน่อยๆแล้วนะครับ ก็ด้านหลังผมนี้เป็น ZX 120-3 นะครับ ตัวนี้มาสภาพ สวยสดงดงามนะครับ มาพร้อมกับใบแท็ก 70 เส้นนะครับ เดี๋ยวจะให้เบิ้งพี่น้อง นี่แดดแห้งแน่เนาะครับ นะครับ ตัวนี้ช่วงล่างนะครับ มาพร้อมกับใบแท็ก 70 เส้นครับพี่น้อง นะครับ ดูนะครับ สภาพตัวรถมีไฟส่องสว่างบนหัวเก๋ง2ดวงมาเรียบร้อย นะครับ ตัวนี้สวยครับสวยนะครับ ตัวนี้มาแบบเดิมๆมากเลยนะครับ ก็ สำหรับนะครับท่านใดนะครับที่เป็นFC นะครับของZX 120-3 นะครับสำหรับคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ดูช่วงล่างพี่น้อง นะครับ ช่วงล่างนะครับนี่ ผมปรับแสงกล้องดูนะครับนี่นะครับ ไม่ผุเลยนะครับ นี่ ครับแน่นๆนะครับ rim sprocket ยังหนาๆอยู่เลยนะครับ นี่นะครับนี่ นะครับ ระบบภายในต่างๆนะครับ สวยงามนะครับ นี่นะครับ ดูปั๊มนะครับ ก็ คันนี้ได้แต่ถ่ายลงทาง Facebook บางนาแทรคเตอร์นะครับ วันนี้ก็ FC บอกว่ารีวิวให้ดูหน่อยนะครับ เพราะว่ามีหลายท่านสนใจนะครับ ก็จัดให้ครับ สำหรับเจ้า ZX 120-3 คันนี้นะครับ สวยครับ ตัวนี้เป็นเครื่องอีซูซุนะครับ เครื่องอีซูซุ 4JJ นะครับ ช่วงล่างนี้ก็ดูใบแท็กนะครับ นี่ครับใบแท็กยังหนาๆอยู่เลยครับ ใหม่ๆเลยครับใบแท็กนะครับ แสดงว่ารถคันนี้ใช้งานน้อยมากนะครับ ไม่ใช่ ไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ เพราะว่าตัวนี้ไมล์ชั่วโมงอยู่ที่ 8,100 นะครับ อันนี้ของเราขายแบบไมล์แท้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ไม่มีระบบกอไมล์นะครับ ของเรามาหมื่นขายหมื่น มาพันขายพันนะครับ ตามนโยบายของเราบริษัทเรา นะครับ เบิ้งพี่น้องนี่ไม่ครับไม่มีห้อยถอดเลย นะครับ ดู มอเตอร์สวิงครับนะครับ ดูด้านบน ครับใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องให้ดูนะครับ นี่ครับเป็นเครื่อง 4JJ นะครับ อินเตอร์คูลเลอร์ครับ นี่ครับ นี่ เครื่องยังไม่ใหม่ครับไม่มีผุเลย นะครับ ไม่มีผุเลยนะครับ นี่ สำหรับท่านใดนะครับที่ชื่นชอบนะครับ เจ้า ZX ดูฝากระโปรงครับ นี่ครับสันเก่งนะครับ แต่ว่าเก็บงานได้มาสวยมากนะครับ มีสายหุ้มทุกอย่างนะครับดูซีลกระบอกนะครับ นี่นะครับนี่ นะครับเดิมๆมาเลยนะครับ นี่นะครับ ใหม่ๆเลยนะครับยังไม่มีรอยถอดนะครับ นี่ ครับ นี่ ครับเดี๋ยวเรามาดูระบบภายในนะครับ สวยนะครับ พาดู เปิดสวิตช์ครับ ลืมเอาสต็อปขึ้นนะ อึ๊บ เดี๋ยวปรับกล้อง นะครับไมล์ชั่วโมงอยู่ที่ 8,194 นะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นรถ standby มากกว่านะครับดูนะครับไม่มีผุเลยนะครับ สภาพ สวยครับ อุปกรณ์ทุกอย่างนะครับ แอร์เย็นฉ่ำครับ เดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดูนะ นี่ครับจะมีฝุ่นอย่างนี้นะครับนี่ฝุ่นที่เรายังไม่ได้ล้างนะครับนี่ นะครับ จะมีฝุ่นนะครับก็คือเราจะให้ดูเดิมๆก่อนนะครับ โอ้ทุกอย่างนะครับสมบูรณ์ อันนี้เราเปิดไฟเสร็จสับ ไฟส่องสว่างนะครับ มาครบครับ สัก4ดวงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองระบบให้ พี่ๆน้องๆนะครับได้ดูกันนะครับ
กดไลค์
นะครับก็ เดี๋ยวผมจะลองระบบนะครับการทำงานนะครับให้พี่ๆน้องๆนะครับได้รับชมกันนะครับสำหรับเจ้า ZX 120-3 ครับ โอ้แอร์เย็นแน่พี่น้อง อันนี้เราเร่ง10นะครับ ออโต้ครับลองระบบออโต้ก่อนครับยกครับ arm ครับ สวิงครับ มงกีครับ ครับ โอ้พื้นที่ไม่เรียบครับ ถอยอีกหน่อย การผ่อน การเบรกครับ ใช้ได้ครับ ครับก็ การซอฟโอเคครับ เบรก เบรกครับตามจริงเนี่ยเวลาเบรกนะครับถ้าอยู่ไกลๆนะครับ ถ้าสมมติว่าเราใส่ดัมนะครับ เห็นไหมครับ เบรกเห็นไหมครับ เบรกนะครับมันต้องไหลนะครับเพื่อจะ save ในเรื่องของ เฟืองสวิงนะครับ ใช้ได้ครับระบบ เดี๋ยวลอง กระต่ายให้ดูก่อนครับ ดูระบบตัวเดินนะครับ เต่าครับ กระต่ายครับ เต่าครับ กระต่ายครับ เต่าครับ กระต่ายครับ นะครับรุ่นนี้ก็จะดีขึ้นหน่อยนะครับเวลาเราเดิน เราแตะระบบตัวเดินนะครับ ระบบก็จะตัดมาที่กล้องมองหลังโดยอัตโนมัตินะครับ ก็ระบบต่างๆนะครับ ก็ ถือคันนี้ถือว่าสมบูรณ์มากนะครับ ไม่ชั่วโมงถึงจะดูสูงหน่อยนะครับแต่ก็ ระบบต่างๆโอเคหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบออโต้ระบบไฟฟ้าต่างๆนะครับแอร์นะครับและที่สำคัญนะครับคือเขาไม่ผุ นะครับระบบต่างๆนะครับหัวเก๋งไม่ผุเลยนะครับก็จะมีเสียงดัง นะครับในด้านของ ชุดเมื่อกี้ชุดนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ต้องทำการแก้ไขให้นะครับแล้วก็ทำการเปลี่ยนบูชเปลี่ยนสลักนะครับคว้าน ระบบรูต่างๆให้นะครับเสร็จสับเรียบร้อยไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับ ราคาคันนี้นะครับอยู่ที่ราคา 1,750,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้เป็น ZX 120-3 นะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ชื่นชอบนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามหาเราได้นะครับตามเบอร์โทร 085 840 0788 นะครับยิงตรงหาผมเลยโจ้นะครับยินดีรับใช้พี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับไม่ว่าจะทำสีเช็คไม่ทำสีเช็คเก็บระบบต่างๆนะครับก็ ติดต่อสอบถามกิ้งก้างกันมานะครับเข้ามารอระบบมาพูดคุยกันนะครับท่านจะแบบไหนนะครับเรามีอะไรช่วยให้ด้านได้เราช่วยเต็มที่ไม่ต้องห่วงครับหรือว่าจะเป็นระบบไฟแนนซ์นะครับระบบเงินสด นะครับเรามีให้ท่านนะครับมีบริการนะครับไฟแนนซ์เราก็มีให้หรือว่าจะท่านจะยื่นกู้ผ่านธกส. ผ่านสหกรณ์นะครับเรามีเอกสารให้ท่านแบบครบถ้วนนะครับไม่ต้องกลัวนะครับของเราเป็นรถนำเข้าแท้จากญี่ปุ่น 100% นะครับสุดท้ายนี้นะครับผมโจ้ก็ต้องขอตัวลาพี่ๆน้องๆไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ